อ้วนมันกลับ นี่ต้องถามห้อง
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล ผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ
5 โมง
5 โมงคือเก่าผมออกงานออกโออีกแล้วครับผมพี่น้องไม่ได้เฮ็ดโออีกแล้วครับผม มื้อนี้ออก3มื้อเลยครับแผนกผม <laughs> ที่ไรครับ เราก็ได้โอเท่าไหร่วะได้โอ10 ชั่วโมงนึงวันศุกร์ละ
ได้แปดนึง
ได้เฮ็ดมื้อเดียวข้อล้อเนาะค่อยเนาะ
ขนาดผม
<laughs> บรรยากาศดีเยอะผมพี่น้องนะครับบรรยากาศย่างกลับบ้านครับผม นะครับผมอันนี้ก็
กับ
สะพานทางด่วนของพี่น้องนี่ก็เป็นปลาเข้าบาลี่บาลืออย่างเขาบุ นี่ครับผม
ไอ้นั่นเลย
เห็นท่านเด็กน้อย
โอ้ยผมได้30ประกาศ
เด็กน้อยนั่งเล่นครับผมเห็นไหม นี่ครับผมพี่น้อง นี่แล้วครับผมนะบ่ไกลครับผมสบายเนี่ยย่างมากับซ้ำนี่ออกโค้งนั่นมานี่แล้วก็มานี่ มานี่แล้วก็ไปนี่ ฮอดบ้านก็เลี้ยวไปนั่นก็เลี้ยวขวาขึ้นไปนั่น มันก็ฮอดบ้านนะครับผมซ้ำย่างอ้อมโรงงานครับผมพี่น้อง เฮ้ยวันศุกร์ลมอื่นนี่ไปอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
30ไปคุณนะ
ครับผม ที่เราครับผมเป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวนี้ได้โอน้อยครับผมได้โอ41 ชั่วโมง เขาเลยให้ออกก่อนนะครับพี่น้องไปเฮ็ดอาทิตย์สุดท้ายไปเฮ็ดอาทิตย์กะดึก กะดึกอีก2 อาทิตย์ก็จะได้ที่30กว่าแล้วก็เฮ็ดกะเช้าอีก2 มื้อก็จะครบพอดี40กว่าเขาไล่ไปให้แล้วนะครับเขาเลยให้ออกก่อนให้ออกก่อนนั่นสินะครับผมพี่น้อง ค่อยไปเฮ็ดทีหลังเอาประมาณนี้นะครับผมเขาไล่ออกก่อนซ้ำมาพักผ่อน ซ้ำออกมาพักผ่อนไว้พี่น้อง แต่ใจก็อยากเฮ็ดอยู่อัดไว้อัดไว้ให้มันครบแล้วก็เฮ็ดออกแค่เดียวจังซี่นะครับมันค่อยสบายก็เฮา ออกแล้วไปเฮ็ดทีหลังมันเมื่อยมันเล็งพี่น้อง ครับผม ฮอดแล้วครับฮอดสี่แยกนี่แล้วก็เลี้ยวขึ้นไปนี่ บ่ไกลครับผมสบาย
เห็นแบบนี้มันเป็นขาก็เลยแบบ มือแรก
นี่ครับผม
เห็นดูทีข้าเนี่ยปุ๊บทีข้า
เด็กน้อยซากุระกบาลแล้วครับผมกำลังเป็นจูมแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไปทางหลังโรงงานครับ อันนี้ก็เป็นบ้านในบ้านซาโจนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตึกของบริษัทครับผมนี่เป็นหอพักของบริษัท แต่ว่าเขาไม่ให้คนอยู่แล้วมันเก่าโพด ตอนมาปีแรกมีคนญี่ปุ่นพักที่นี่อยู่ แต่วันนี้มันเก่าเขาก็เลยบ่ให้คนพักครับผมพยายามมันพังมั้ง ยามแผ่นดินไหวนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมฮอดแล้วเด้นะ
นั่น
นั่นก็แวะเข้าบ้านไทยบ้านมาตะบันครับ บ้านหลังนี้อยู่รวมกัน5 คนครับเนี่ย
มาแล้ว
หลังบักใหญ่ได้หลัง
ไปยินเดียตัวอีอันตัวมาถืองานเสีย
เออสี่ได้ไม่หน่อยเลยนะ ไปยังเขียว มันเป็นยังไง
นะครับผม
คือไรครับ
อยู่นำกันนอนตอน
หัวหน้าเขียว
อันนี้ก็มองจอดจักรยานครับผม ไปใส่ไอ้เจ้า
ฮะ
ไปใส่
นอน เปิดไม้ปะ
<laughs> ฮะ
มึงดีแต่ไฟเลย
มื้อนี้บรรยากาศดีแล้ว
เออบรรยากาศดีว่ะ เหมือนคำเหมือนตาเขา
หลังนี้อยู่นำกัน4 คนมี4 ห้องห้องละคนครับ
ตา เหมือนตาเขา
เขาไม่เห็นยายเท่ามันปลูกผักวะ
ฮะเห็นยุคของว่านเห็นอยู่
บ่
เมื่อในพักเกี่ยวไหม
ว่ามันเขารอไปกี้แล้ว
เห็นวันเห็นปั่นจักรยานเหรียญ
บ่
เห็นว่าปั่นจักรยานไปถึง
โอ้ไม่ บรรยากาศดีเนาะไอ้
เกือบบอกไม้ก็ไม่ได้ใส่เนาะ
ฮะ
ใส่เกือบบอกไม้เลยเด้อนี่
คุณผมเคยทีมแรงๆอยู่นะ
เขาจะพุ่นแล้วอยู่ได้ซักอยู่
ไม่ได้ซักอยู่
พอซักแล้วจิมันจะไปขึ้นตาม
ไปกับไอ้ต้อมตัวนั้นล่าสุด
ฮะ
ไปกับไอ้ต้อมล่าสุดตั้งแต่คุณตัวนั้นก้อนหนาวนะ
ตั้งแต่เขากลับบ้านมันจะตัวหาเขาหุ่นบ่
ลอยครับผมพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วนะครับผม อันนี้มันเป็นบ้านหลังเดียวกันแต่มันมี4 ห้องห้องละคนครับผม นี่ครับผมห้องละคนนะครับ แล้ววันนี้ซักผ้าไว้อยู่นี่เครื่องซักผ้าเขาก็มีให้พี่น้อง เครื่องใส่เขามีให้เบิดครับผมสำหรับเฮาผู้ใดสิมาใหม่นะพี่น้อง เครื่องใส่นี่หม้อหุงข้าวหม้อแหกแตกโผนี่เขามีให้เบิดนะครับผม แนวใส่อะแต่ว่าเฮาแต่แนวกินเขาบ่มีให้เด้ ซุมเครื่องใส่เขามีให้ครบเลยมีดมืดมื้อนี่เขียงเขืองมื้อนี่เขาก็มีให้นะครับ เป็นเขียงเป็นมีดเป็นหม้อหุงข้าวเป็นไมโครเวฟมื้อนี่เขามีให้เบิดเลยครับผม อันนี้ไมโครเวฟของเขานี่ของเขาตู้เย็นของเขาครับแต่ว่าผมซื้อเพิ่มตู้นึงเพราะมันอาจจะมันตู้น้อยครับ เวลาซื้อของมาแซ่แล้วมัน เยอะกัน2 คนเนาะ มันเลยสิบ่พอปานใดสินะเพราะว่ามันบ่ค่อยได้ไปซื้อของซื้อมือเนาะ ผมซื้อของมาแซ่ช่องฟิตไว้ให้กินน้องสินะครับ เป็นเขียงเป็นอันจานถ้วยจานเป็นกระทะมันนี่เขามีให้เตากงเตาแก๊สนี่เขามีให้เบิดนะครับผม แต่หม้อในย่างนี่ซื้อเอาเด้อครับ <laughs> เขาไม่ได้ให้ดิหม้อในย่างครับผมเขามีกินกับบ้านเขาเด้ <laughs> โอ้ไงพี่น้อง โอ้ย ซักผ้าไว้ก่อนครับผมพี่น้องไปซักผ้านำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องฟันพาทิมไว้ละ วันนี้เราไปหาเฮ็ดมากินกินข้าวนำกันครับผมพี่น้องผมอยากกินสดน้ำมันฮ้อนแม่ก็สิมีแฮงวะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ต้มโจ๊กครับผมพี่น้องพอดีเอาโจ๊กมาแต่บ้านยกโจ๊กเป็นซองโจ๊กหมูนะพี่น้อง เอาไปต้มกินนำกันแซ่บๆครับผมไป นี่มาครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมต้มโจ๊กครับผมพี่น้องเดี๋ยวแต่แซ่บขนาดผมเบิ้งครับให้เบิ้งเลยครับผมนี่ เบิ้งครับผมพี่น้อง นี่ครับผม แต่แซ่บบ่ล่ะครับ <laughs> เบิ้ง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 ที่ตักเสื้อ คนพี่น้อง ครับผม เบิ้งครับพี่น้องฮ้อนๆเลยครับผม คำแรกพี่น้อง ครับผม ใส่ขิงหลายๆก็แซ่บครับผม ไข่ต้มครับ นี่น้อง ใส่ตับหมูครับ ครับผม โอ้แซ่บ ครับผม นี่ครับ เลิกกันมาไม่เมื่อยพี่น้องส่วนร้อนๆไหมมีแหงท้องดีดีครับผม นะครับ ครับผม ฮ้อน แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้องประหยัดเวลาว่าซื้อเป็นซองมาต้มน้ำกับซีกซองใส่เลย กินง่ายก็ใส่มักเนื้อก็ใส่เนื้อมักหมูก็ใส่หมูอย่างนี้ครับผม แต่ว่าใส่ขิงหลายๆมันค่อยแซ่บ เรียบร้อยครับผมเจียงไม่ลิ้นเลย <laughs> แซ่บ ที่เราผมพี่น้องเฮ็ดงานมาเมื่อยอ่ะ เวลาเราหิวมาเนาะเราเฮ็ดหยังกินมันก็ทรงแซ่บไปเบิดเด้ถ้าเราบ่หิวเข้าไปหยังเอามาเฮ็ดกินมันก็เป็นตุแหละมันก็บ่แซ่บ นี่แหละก็ยังเพิ่นว่าแล้วครับผม ว่าแต่หิวเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดกินหยังก็แซ่บเบิดนะครับผมวันนี้ผมก็สิเหลือแค่ตากผ้าพี่น้องตากสูทเฮ็ดงานไว้นะครับผม ว่ามื้ออื่นก็สิตื่นขึ้นมาที่ซักพวกที่นอนอีหยังนะครับผ้าห่มผ้าเกียนะครับผมพี่น้อง ตอนมื้อนี้ก็สิซัก ไอ้เสื้อผ้าสมผ้าเฮ็ดงานแล้วก็สมผ้านุ่งเล่นซุมื้อนี้แหละครับผมเนี่ยไปนะครับผมพี่น้องเฮาไปตากผ้านำกันครับผมเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมว่ามันสิ เป็นจั่งใดพี่น้องแต่บรรยากาศดีดีครับผมบ่ร้อนบ่หนาวเลยครับตอนนี้โอเคมากเลยขนาดนั่งกินตอนนี้นะเหี้ยซึมนะพี่น้องนะน้ำลังนี่เหี้ยซึมเอาแล้วนะ <laughs> ครับผมเนี่ย เนาะไปครับผมไปตากผ้าครับผมเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน เฮ้ยบ่เป็นมืดแล้วบัดนี้พี่น้องนะมืดแล้วอีหลีครับผมข่าวเดียวนึงนี่นะ <laughs> มืดแล้วพี่น้องบรรยากาศครับผม เย็นดีดีอากาศกำลังเย็นพอดีเลยนะพี่น้องนี่ข้างนอก นี่ครับผม มันมาตากข้าวนี่มื้อนะ นี่ครับผมแล้วละ เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนครับผมพี่น้อง โอ้เย็นจ่อยๆครับผม นี่ปั่นสุดเฮ็ดงานครับ มื้ออื่นตื่นขึ้นจะได้ปั่นพวกที่นอนจั่งซี้นะก็เลยสิปั่นไว้ครับผม ไปครับผมบัดนี้ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วครับผมบัดนี้พี่น้องอู้หนาว เย็นอยู่ดีครับว่ามันสิบ่หนาวแหม รู้สึกว่าเย็นอยู่ข้างนอกก็ได้พี่น้อง เย็นจ้อยๆอยู่ครับผมอู้ เอาก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป การใช้ชีวิตในต่างแดนก็เป็นคลิปหลังเลิกงานนะครับผมเบิดอาทิตย์ครับผมพี่น้องอาทิตย์นี้เนี่ยอาทิตย์นี้ได้เฮ็ดโอมื้อเดียวเฮ็ดมื้อวันจันทร์ครับผมพี่น้องนอกนั้นออกโอยาวไปเลยนาวเลยครับผมจักสิฮอด40หรือบ่ฮอดบ่ล่ะพี่น้องหัวหน้าก็เลย เพิ่นเราก็มาถามอยู่ดอกเฮ็ดบ่ผมก็ไปมาผมก็ค้านเนาะแนวบ่มีผู้ใดเฮ็ดจักคนเนาะเพราะแนวผมมื้อนี้ออกโอเบิดครับผม เพราะแนวผมบ่มีคนเฮ็ดโอเลยจังซี่น่ะพี่น้องผมก็เลยเอ้าออกมาโลดค่อยเฮ็ดอาทิตย์สุดท้ายเอาจังซี่นะครับผมพี่น้อง ออกมาแล้วก็มาปั้นผ้ามาฮอดบ้านแล้วก็มาปั้นผ้าไว้แล้วก็มาเฮ็ดต้มโจ๊กกินพี่น้องโอ้เข้าท่าต้มโจ๊กก็แซ่บอยู่นะครับผมพี่น้องเอาก็สิประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากพี่น้อง กดติดตามผมนำเด้อครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำเด้อครับผมถ้าผู้ใดอยากรู้อหย่างสงสัยอหย่างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับผมพี่น้องก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย